เรามาตลาดเก้าห้องครับ แวะมานิดหน่อยอันนี้วัดลันคา โอ้สะพานสวย รถก็มาจอดนี่เลย มีมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วย
นี่ก็ดูหลังคาบ้าน ฝนตกน้ำท่วม
เก่า
คือ
โอ้โหแม่น้ำท่าจีนครับ ไหลผ่านตลาดเก้าห้อง ผักตบเต็มเลย สะพานเมื่อกี้ครับที่ข้ามมา อันนี้น่าจะเป็นร้านผัดไทยที่ว่าอร่อยแต่ปิด เรามาวันจันทร์ครับคงไม่มีอะไรขายหรอก นักท่องเที่ยวก็ไม่มี มาลองเดินเล่นตลาด
นี่
นะ ไม่กินนะก็ไปดู
ลองคิดดู
ขนมปัง เนี่ย ทะลุถนน ขนมเปี๊ยะสุพรรณครับ ตั้งกุ้ยกี่
เจียวขายดีไป
กินก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่รู้ดิ
อืม ไปเดินตรงนี้
เคยเดินแล้วตรงเนี้ย กาแฟ เออ มันชุ่มกันอยู่
ให้โอ๊ตดูเลย
โรงหนังผีฉายวันนี้ที่ตลาดเก้าห้อง <laughs> ปลาเป็ดปะ นี่มีไส้กลาง
มีค่ะ มีถั่วตัดตรงกลาง
เออ อ๋อ
ให้น้องเขาไปเก็บมาให้อะไรอย่างเงี้ย
กล่องละ 25ค่ะ
ครับ นี่หนมโกใช่ปะ อุ้ยโทษโทษ
เออเป็นไส้งาดำ
เจ็บปะ
พี่
<laughs>
เป็นไส้งาดำ
เท่าไหร่
25เหมือนกัน อะไรเพิ่มไหม
อ่ะเลยอาเจ๊จะ
จ่ายตังค์ให้หน่อย
ถ้าบ้านของคุณจะ
เดี๋ยวเรา ตัดเข้าไปตรงนี้
อยู่ที่มีเสาไฟค่ะ เดินไปซอยนี้แล้วก็เดินไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยวขวาตรงเจ้า
อยู่แม่น้ำ
มันก็ใกล้แม่น้ำแต่ไม่ได้ติดแม่น้ำค่ะ อันนี้ร้านราดหน้า
ผ่านด้านหน้า
เดินมาซอยนี้แล้วก็เดินขึ้นไปทางนู้นแล้วก็เห็นศาลเจ้าข้างหลังศาลเจ้ามีซอยเดินไปก็จะเห็นพร้อม
อ่าริมแม่น้ำ ศาลเจ้า
อ๋อ
กระทะที่เรียง
วันนี้ไม่ได้หยุดใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ที่เห็นเรา ที่ศาลเจ้า หลังมีรถมา พระเป็นไปที่ศาลเจ้า
นี่ไงตรงนี้
อ๋อเลี้ยวความที่เห็นเขามองเข้ามาข้างในเหมือนกันมืดๆเหมือนตลาดขายของ
ใช่ใช่ ตามหาผัดไทย มีรถจอดตามแล้วนะ
ไม่รู้ว่าที่จะจอดเที่ยว
เนี่ยศาลเจ้า เลี้ยวขวาเข้าไป ไม่ถ้าขายก็ได้กิน <laughs> เอาได้ยินเสียงกระทะเลยเหรอ แต่เห็นมีเตาอั้งโล่แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้
นี่ไงเห็นกระทะแล้ว เห็นเปล่า
นหอดูโจร
ใช่ใช่ใช่ เออ เออจะทำนี่ไงเห็นกระทะ
ได้ยินเสียง เจ๊จุกครับ ราดหน้าอร่อย เจ๊จุกราดหน้าอร่อย ราดหน้าผัดซีอิ๊ว
เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วหนึ่ง
ใช่
แล้วก็มีราดหน้ามีเส้นกรอบเส้นหมี่เส้นใหญ่ ที่ทานอะไร
เอาอะไรจ๊ะ คุณพี่เอาอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวนั่งก่อน
เอานั่งเลยอ่ะ ไม่จะได้ผัด
<laughs> อ๋อเอาอะไร เอาอะไรสั่ง
สั่งเส้นหมี่ไปแล้ว
ผัดซีอิ๊วก็ได้
เส้น
มีผัดไม่มีผัดไทยใช่ไหม
ไม่มี
เอาผัดซีอิ๊ว
เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหนึ่งค่ะ
มีหนึ่งใหญ่หนึ่งนะ
ค่ะ
เหล้าเก่า
ให้เฮียนั่งโต๊ะก็อยู่นี่ โต๊ะเก้าอี้เหมือนบ้านนโพไม่บ้านเก่า เส้นหมี่
มาแล้วครับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว จานน่ารักดี แล้วก็ถ่ายแม่ค้าด้วยแฟนแม่ค้าเนี่ย รสชาติ ย้อนยุคสมัย70 ปี อร่อย
อร่อยจริงใช่ไหม
มาแล้วครับเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว
ชิมแล้ว
ขอชิมก่อนนี่ปรุงยัง
ชิมแล้วชิมแล้ว
ดูแม่ค้าซะก่อน เจ๊จุกราดหน้าครับตลาดเก้าห้อง100 ปี อำเภอบางปะมาสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเราสั่ง ราดหน้าต่อเลยนะ
ราดหน้าเออมาลองราดหน้า
เดี๋ยวลองราดหน้า
เส้นใหญ่รัดหน้าเลยยัง
วันนี้วันจันทร์เลยครับ วันจันทร์ก็ยังมีคนกินนะ
คนพื้นที่
ก็น่าจะเป็นคนพื้นที่
พ่อดูหมูดิหมูก็ไม่นั่นนะหมูก็ไม่เล็กนะ
อัน นี้จะอยู่ใกล้หอดูโจรหอดูโจรน่าจะอยู่ตรงนี้
เราก็เลยนี่ไง
ตรงนี้หอดูโจรเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยไหม
ไม่ใช่
แต่เคยขึ้นไปทิ้งนานละ
เราเคยขึ้นไปแล้ว เราจะหมูจะเปิดอยู่เนี่ย
โฉมหน้าของราดหน้าครับ
<laughs> ชิมก่อนอย่าปรุงชิมก่อน ต้องชิมน้ำ
อันนี้เมนูทดลอง
ให้ปรุงก่อนแล้วชิม
ดูแม่ค้าอายุ 70-80 ผัดหน่อย
หัวน้ำนะ ได้ไหม
อร่อย
ต้องกินน้ำส้ม
รสชาติก็เหมือนราดหน้า
เอา
แต่ได้บรรยากาศครับ บรรยากาศเก่ามาก
<laughs> ห่วย เออเนี่ยเก่ามาก โอ้คุณพี่
อ๋อ
โอ้ยกว่าจะมาโอ้โหตอนนี้ลำบากลำบากตั้งแต่สาวๆเป็นลูกจ้างเขาบ้างอะไร
18อายุก็เท่าๆกันปะ
ผม
เนี่ย
แก่ผม2 ปีผมแก่2
อายุ
ปี
<laughs> ยังดูแข็งแรงอยู่
73
ผมแก่ 2 ปี
หน้าตาเลย ตรงนี้น้ำท่วมถึงไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ท่วมเมื่อก่อนท่วมพายเรือได้รอบตลาด
ท่วมไม่ท่วม นั่นนะเออมันมีขามันมีเขื่อน
พอปัญหามาเขื่อนให้ก็ สบายเลยไม่ท่วม
อื ม
เรียกเก็บตังค์ด้วย น้ำขวดหนึ่งเนาะ
ร้านลงหมด
100 100 100
นี่ขายเพลินดิ
โต๊ะเก่าแก่ดีนะโต๊ะเก็บกันเหมือนที่บ้าน เนี่ยโต๊ะอย่างนั้นอะโต๊ะไม้สักแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเก้าอี้
เห็นโต๊ะแล้วมัน
ตรงนี้โต๊ะตัดเสื้อผ้า
เหมือนโต๊ะที่บ้าน
พี่สาวเหรอ
เมื่อก่อนเป็นร้าน
ตรงนี้อะไร
อันนี้จีนอะไรคะโต๊ะจีน
ฮะ
จีนจีนอะไรคะ
มีโต๊ะ
เม
แต้จิ๋วน่าจะเหมือนจีนแท้เลยอะ
เมธากร
เพราะโต๊ะเก้าอี้เหมือนที่บ้านนะปลาก็เป็นจีนแท้
เหรอ
ป้าเหมือนจีนอันนี้จีนแต้จิ๋ว
เหรอ
โอ้ถ้าพวก
จีนแต้จิ๋ว
จีนแท้นี่ฝีมือชั้นหนึ่งเลยพี่
มันก็ทำรองเท้ามันก็ทำรองเท้ามันก็จะมีโต๊ะเก้าอี้พวกอย่างเงี้ย
เนี่ย ใช่เก่ง
อืม
เนี่ยรองเท้านี่ก็
นะเก้าอี้พวกอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เก่าแก่เลยเหมือนที่บ้านน่ะ
พวกขายหลำอย่างเงี้ยเก่ง
งานฝีมือ
มือ
นี่ผมก็มาย้อนยุคผมก็คนมะขามล้ม
อ๋อ
ก็มาสมัยเด็กๆก็วิ่ง
เล่น
มาอะไรนะมาดูทีวีต้อง
ทีวี
ทำไมก่อนบ้านไม่มี
ต้องซื้อทัฟฟี่อะ <laughs> ร้านไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ <laughs> ร้านนี้เหรออ๋อ
นี่ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ร้านหนึ่งแล้วก็ไปตรงนู้นอีกร้านหนึ่ง
อ๋อ
ร้านนู้นอีกร้านหนึ่งสามร้าน
เออ ตอนนั้นก็วิ่งกันดัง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 
สองร้านนู้นเขาทำก่อนเราทำทีหลัง
อ่า สมัยนั้นก็รื้อ
ต้องดูทีวีสมัยก่อนโอ้ทีวีดูยาก
ไม่มีให้ดูอะเนาะ
ไม่มี
ชื่อร้านตาอะไรนะที่ขายทีวีอะร้าน
ร้านตะเงียบ
ตังเงียบเออนั่นแหละ
ตะเงียบแล้วก็ตะกุย
ตังเงียบ พ่อซื้อ
เล่าความหลัง
พ่อซื้อ วิทยุทรานซิสเตอร์ไปเราก็ไปแงะ
ธานิน ธานิน
<laughs> พัง ซื้อเมื่อก่อนเนชั่นแนลจำได้
ธานินธานิน ตอนนี้ก็เป็น
ธานินมาทีหลัง
เอเย่นธานิน
เออ
เราไปดูเลยนะ
เดี๋ยวนี้ก็เลิกกิจการไปแล้วเนาะไม่เหลือลูกหลาน
เสียไปแล้วเสียแล้ว
เข้าไปไม่ค่อยมีอะไรนะอย่างนี้
โอ้ย เสียคงเสียแล้ว
ลูกหลานก็ไม่เอาแล้วลูกหลานก็เป็นพวกเป็นอาจารย์กันหมด
เข้ากรุงเทพเข้าอยู่ในเมือง
ตอนสมัยเราเด็กแกก็แก่แล้วตาอะไรนะตาเงี้ยเหรอ
อาจารย์กันหมด นึกถึงเก่าๆสนุก จริงๆ
<laughs> นานๆมาลื้อความหลังเลยเนี่ย
ผมมาสมัยตอนมาวัยรุ่น
โอ้สมัยก่อนเด็กๆผมก็ ป่าที่ไปลงแม่น้ำแล้ว
อันนี้75ของผม
แล้วก็เกาะลีโล
75
67
ก็รุ่นพี่8ปี
รุ่นพี่8 ปี
ตั้งแต่รุ่นเดียวกันนะ <laughs> ทันทันเห็นเห็นกันนะเนาะ
เออ ตอนนั้น
ทันทันทันกัน
พ่อเขาชอบมาตัดร้านมิตรไทย
อ๋อนี่ใครบ้านที่เทียน
มิตร มิตรไทยก็มีลูกชายตัวตี้ๆอยู่คนตายไปแล้วรุ่นผมอะชื่ออะไรวะ
วัดป่ะ
เออไอ้วัด
อ่า วัดทำงานไฟฟ้า
ไม่รู้เป็นอะไรตาย ใช่ทำงานภูมิภาคใช่ไหม
อืม ก็เสีย รุ่นนี้ก็เสียแล้วนะ
เออสมัยก่อนก็ไอ้วัดเนี่ยคู่เตะบอลเลยแม่ง
ถึงกุมาร นะ
ไม่เมื่อก่อนเขาแข่ง ศาสตร์ไงงานศาสตร์ก็ไป
อ๋อ
ศาสตร์พวนเหรอ
ศาสตร์สแกอะไรมาขามล้มอ่ะไอ้วัดก็ไป
อืม
เคย
สมัยก่อนสนุกนะ
จะมีทีมเก้าห้องเนี่ยทีมหนึ่งไม่รู้
สมัยก่อนสนุกกว่าที่นี่เดียบสมัยนี้
เออ
<laughs> เด็กนี่มือถือคนละเครื่อง
อ๋อเดี๋ยวนี้ใช้มือถือกัน
<laughs> ยิ่งรุ่นหลานรุ่นเลยนะมือถือคนละเครื่องพ่อแม่ไม่มีเวลา
แล้วไม่ค่อยได้มีพวกในหมู่อย่างรุ่นเก่าๆหรอก
ไม่มีไม่มีอะไรอืมใช่ค่ะใช่
ก็บ้านใครบ้านมันก็เปิด
<laughs>
เล่นโทรศัพท์กันเอง
มีมาก็ดูว้าเหว
ถ้าเด็กๆไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เก่ง
<laughs> อืม
ใช่ใช่
เล่นทางนั้นเลย
ไอ้ร้านถ่ายรูปเขาชื่ออะไรนะ
สง่าสิ
สง่าศิลป์เออนั่นก็รู้จักกัน
ตั้งงาน
คุณพี่
ไอ้ปู
ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน
ไม่เลย
นี่เจนนี้ก็ไม่มีรุ่นลูกมาทำต่อเลยดีกว่า
มีคนเล็ก คนเล็กต่อ
<laughs> เออยังดียังดี
มันต้องมาฝึกด้วยนะ
อ๋อ
ต้องมาฝึกนะ
วันถึงวันอ่ะดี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 
ไม่ใช่ว่าได้สูตรไปแล้วไม่ฝึกเลยนะ
<laughs>
มี
ใช่ทำอยู่เรื่อย
ต้องฝึกมี
นี่ยังขายผ้าอยู่ มาดูความหลังครับ
เอามาดูความหลัง ๆโอ้ยกระติกลูกนี้ยังมีเลย
<laughs> อ่ะ
กระติกน้ำ กระติกน้ำร้อนมัน แต่นี่พลาสติกมันต้องเป็นลายนี่ใช่ไหม ก็เป็นลายนี่ใช่ไหม ไอ้ลายที่เป็นอลูมิเนียมกระติกน้ำร้อน
นะ อ๋อดูโจรตรงไหนวะ
อ๋อมันอยู่แม่น้ำ นี่ซ้ายมือ
ตรงนี้
ไม่ใช่ซ้ายมือตรงนี้ขึ้นนี้
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ไม่เคยมาหนูก็ไม่เคยมา
นี่ไง
อืมไปที่ทาง
อ๋อ ก็คงไม่ขึ้นแล้วครับเคยขึ้นมาละ อ่ะเดินอ้อมหลัง
เพราะว่ามันมาได้หลายทางเนี่ย เนี่ยป้าย ตลาดล่างตลาด
สาธุ ครับ ตลาด ย่านการค้าจังหวัดตลาดเก้าห้อง เออ ป้าเดินลัด ในบางเก้าห้อง อ๋อมี3ตลาดนี่ไงตลาด บนตลาดกลางตลาดล่าง ประวัติตลาดเก้าห้องยังไม่อ่านตอนนี้ถ่ายไปก่อน คำว่าเก้าห้องนำมาจากชื่อบ้านเก้าห้องซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดล่าง ซึ่งตลาดสร้างขึ้นภายหลังจากที่ชุมชนหนาแน่นขึ้นโดยนายบุญรอด เหลียงพานิช ซึ่งเดิมชื่อนายฮงบิดาเป็นชาวจีนอพยพ แต่งงานกับนางแพรหลานสาวของขุนกำแหง หลานสาวของขุนกำแหงฤทธิ์ เจ้าของบ้าน เก้าห้อง
เดี๋ยวมีแววตรง
<laughs> แมวเยอะ ออกได้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ มีถุงอะไรนะ
สูงกันนะ
จีขนมเทียนขนมเข่ง
เงียบเชียบเลยครับ อยู่แต่ผู้สว คนที่หนุ่มๆสาวๆก็ไปทำงานกรุงเทพกันหมด เป็นไปตามหลักสากลครับ นี่ไปดู สองบ้านก็ห้องเนี่ย ยังบ่นอยู่เลยว่าผักตบชวาทำไมมันเยอะจัด นี่เล่นซะละ โอ้ไฮเทคโนโลยี นู่นครับบ้านเก้าห้อง สงสัยจะล้างแล้วล่ะ ขอดูโจร ไป
ขึ้นพี่พอน้ำขึ้นมันก็ลงไปอีกพ่อถ้าเราขนไปเนี่ยเราของเดี๋ยวน้ำขึ้นก็ลงไปอีก
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ ย่อยสลาย
โอ้ยเดี๋ยวน้ำขึ้นอีกยังไม่ขึ้นแต่ช่วงนี้
ขึ้นก็ตักอีก
มันก็ไหล มันก็ไหลลงไปอีก
ไม่เขาก็ตักอีก
บ้า
เครื่องมือมีเครื่องมือทันสมัยกลัวอะไร
ไม่ใช่แต่นี่เอาขนออกไปอ่ะ ตักแล้วขนออกไปดิไม่ใช่ไว้ตรงนี้
ผลไปมันก็
อ้าวไปทำอาหารหมูอาหารอะไรก็ได้
ต้อง ลงทุนอีก
อ้าวมันเกิดอย่างนี้น้ำขึ้นมามันก็ลงไปอีก
อันนี้ของอะไรเนี่ยของเทศบาลปะ
ง่าย
ทันสมัยดีนะ
มันประมาณไม่เตี้ยเลย เนี่ยตักขึ้นมาแล้วต้องป่นมันเลยป่นไปทำเป็นอาหารสัตว์ปั่นก็เรียกอะไรนะ ไม่ใช่ไว้อย่างนั้นเนี่ยโรยทาเลย
ทำงานยังไงอ่ะ อันนี้กว้านขึ้นไปมั้ง แล้วนั้นปักอันนั้นเป็นตู้สี โอ้ยงัดขึ้นมางี้เลยเหรอ
มันแน่น
ไม่เห็นได้เลย
นี่ข้างหลังที่จับอยู่นี่ โกยได้ป้ากัน
อ๋อมันต้องโกยเข้าไปอัดก่อน
มันมือมันเริ่มแน่นเลย
อันนี้แกดันเข้าไปรวมๆกันก่อนท่าทาง ฮะ
นารานอน ได้ไข่ ก็จะทำมันไม่
มาถึงสวน น้องสาวครับ เห็นมะม่วงแล้วอดถ่ายไม่ได้ มะม่วง น้ำดอกไม้ครับ สีทองเชียว น่ากินมาก
นี่พ่อเก็บมะนาวมาหรือเก็บเนี่ย
<laughs> โอ้ มันจุ้มไปกินข้างเตอเลยครับแบบนี้ มุดกินด้านใต้เลย
ไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวถ่ายนก
ไหน
ถ่ายนก
มันก็ไม่รู้เลยจะขวางนี่เลย
นกอะไร ไปหมดแล้วนก นกปากห่าง ตัวใหญ่มากๆแล้วไม่ยอมบินด้วยนะ เออเอาเขาดิ
เชื่อไปบินแค่เล็กไป
เขาเหนื่อยเขาไม่อยากบินช่างเขา พักผ่อนพักผ่อนกินปลาอิ่มแล้วสิ